กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดหนึ่งเช่นเคยนะครับวันนี้มาพบกับเกมสาวถ้ำนะครับผม วันนี้ทุน 10,000 นะครับจากยูสนะฮะก็บอกว่าพี่ครับช่วย จัดใหญ่ให้หน่อยได้เลยฮะจัดไปวันที่ bet 200กันเลยนะฮะป้าย คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม scatter จะมากันเลยหรือเปล่ารอบนี้ free game เข้ากันเลยไหมเอามีให้ลุ้นอีกแล้ว มาให้ลุ้นขนาดนี้ยังไงไหลลงมาสิมีไหมเอามีจริงๆด้วย free game มาแต่ต้นเรื่องเลยคุณผู้ชม โอ้โห free game มาแต่ต้นเรื่องกันเลยนะ แม่ free game 10 ครั้งเอาหน้าเคหน้า10แตกใหญ่ขนาดนี้ ไปต่อคุณผู้ชม มาอีกไหม ไหลมาหน่อย แม่เปิดดีนะครับ free game มาแต่ต้นคลิปกันเลยนะ มีนะเอาตัวใหญ่ซะด้วย แม่แค่พระ3ตัวนะคุณผู้ชมได้มา 1,200เลข10แซมลงมา นาเคมาอีก โอ้โห เหลือครั้งสุดท้ายนะฮะ ยังไงเอ่ยนาเคลงมาอย่างนี้ ตัวเจไหลต่ออีกคูณ12แล้วคุณผู้ชมหน้าวายหน้า10มาด้วยเอา ไหลไม่หยุดแล้วโอเคครับคุณผู้ชม โอ้โหเปิดมาก็ เริ่มต้นได้ดีเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากๆ 6,000 กันเลยทีเดียว สูตรเทอร์โบกันหน่อยป้ายเอ้าตัวม่วงมาเลยสูตรเทอร์โบปุ๊บ เลข10มาตัววายไหลไม่อีกโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม ตัวเขียวอีก โอ้โหคุณผู้ชมแต่ 4,000 กว่ากันเลยนะ สุดยอดมากๆจังหวะนี้ แม่ จัดตักไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมไป400ไปเลยรออะไรเราจังหวะนี้มาจัดหนักจัดเต็มวายมาหน่อย เอามีตัวม่วงด้วยไหลใหญ่ด้วยวายมาอีกคุณผู้ชม ไหลอีกแล้วโอ้โหมีวายมาอีกคุณผู้ชม ไหลอีกโอ้โหคุณผู้ชมคูณ6แล้ว โอ้โหยังไม่ทันไรเลยนะคะก็บวกมาเป็นหมื่นแล้วคุณผู้ชม โอ้โหแม่สุดยอดมากรางวัลก้อนโตกันเลยนะ เอา free game เข้าแบบงงๆอีกแล้วโอ้โห จังหวะนี้ ไหลหน่อย ยิ่งไหลเยอะยิ่งคูณเยอะนะฮะ มา มาอีกไหม เอาตัว K โอ้โหตัว K คูณ6ได้มาอีก 7,000 กว่ากันเลย ไป ไป ตัว J นะคุณผู้ชม3ครั้ง เอาจะมี scatter free game มาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย แม่นึกว่าจะมีนะ โอ้โหสุดยอดมากๆมาไม่ทันไรบวกไปแล้ว 30,000 นะครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลย บาย โอ้โห โอ้โหเต็มตัวใหญ่ขนาดนี้ มาอีกไหมเราเอามีวายมาเคลงมาให้ตัวเขียวด้วยเอา โอ้โหไหลอีก 8,000 กว่าไหลไม่หยุดแล้วเว้ย สุดยอดมากคุณผู้ชม สำหรับใครงบเยอะนะจัดหนักได้เลยนะฮะสำหรับสาวถ้ำนะครับ ตอนนี้มาแรงมากๆเลยนะฮะ โอ้โหวายมาเต็มกระดานอีกแล้ว จังหวะนี้ โอ้โหไหลดีมากอ้าวมี free game อีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหติดกันรัวๆมากเลยนะฮะคุณผู้ชม อะไรจะขนาดนั้นล่ะ ไหนมาอีก4ครั้ง3ครั้งสุดท้ายเอาวายมา3ครั้งสุดท้ายจะได้หน่อยไหม วายเชื่อมมา 7,000 คูณ 10มีวายมาเชื่อมอีกคูณ 12โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะจังหวะนี้ แม่ โอ้โหแตกอีก10,000 กว่าเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห เอาละครับผมโอ้โหคุณผู้ชมเลขดีเลขสวยเลยนะทุน 10,000 บวกมา 56,000 กันเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมดูกลุ่มใต้คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะฝากด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม